แจ็ค <Jack S 2> <Jack S 1> เป็นข mm ่าวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย mm hmm. เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย mm hmm. คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควาดอามวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะ,ะกลางลำห้วยแจ็ค <Jack S 2> mm hmm. มาถึงร้องโอไมก์ก็เจ้าหญิงคุณคงจำไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดแออผมว่ายนะ้ำไม่เป็น กะกอยยิ้มหัว,หวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงถอ,อนหายใจลยไล่เข้าบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความปตาชัยแจ็คเรียนไหวน้ำยี่สิบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยม่วยิ้มยินดีคุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วย แจ็คมาถึงตะโกนโอ้เย h ฟร e สไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่ามีจระเข้ข <c oughs> ้บ <c oughs> าบอยตายอย่างทรมานากากอยขอเจ้าหญิงแต่งงานมวยตกลงเพราะกลัวขึ้นคานอาวสาน